สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูมีกิจกรรมสร้างสรรค์หน่วยโลกสวยด้วยสีสัน ครูมีกิจกรรมแม่สีและการผสมสีมาสอนเด็กๆนะคะ
อื่นคุณครูขอแนะนำสีที่เป็นแม่สีนะคะ ก็คือสีเหลือง สีแดง แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้รู้จักแม่สีแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ ต่อไปนี้นะคะครูไก่จะทำกิจกรรมโดยนำแม่สีนะคะ มาระบายในวงกลมที่คุณครูได้ทำไว้นะคะ ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเราจะระบายสียังไงให้สวยงามนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูก็จะระบายสีเหลืองในช่องแรกนะคะ สีเหลืองนะคะ วิธีการระบายนะคะ เด็กๆต้องระบายในวงกลมให้สวยงามนะคะ อย่าออกนอกวงกลมนะคะ เด็กๆเราจะต้องมาฝึกกล้ามเนื้อมันเล็กกันนะคะ แล้วก็สายตาดูว่าประสานสัมพันธ์กันไหมนะคะ เด็กๆ ค่ะ ถ้าสีแห้งเกินไปนะคะ อนุญาตให้เอาพู่กันนะคะ จุ่มน้ำนิดนึงนะคะอย่าจุ่มมากเกินไปนะคะ แล้วก็ระบายสีให้อยู่ในวงกลมเลยนะคะค่ะ สีเหลืองก็ได้แล้วนะคะ เด็กๆ ตามด้วยสีต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสีแดงนะคะ สีแดง เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเกิดว่าสีแห้งเกินไปนะคะ เด็กๆก็สามารถเอาน้ำนิดนึงนะคะ เพื่อให้พู่กันเปียกนิดนึงนะคะค่ะ ระบายไปเรื่อยๆนะ ระบายไปเรื่อยๆ ให้สีเต็มบริเวณวงกลมที่เราเขียนไว้นะคะ เหมือนอย่างคุณครูเตรียมไว้ค่ะ เขียนตั้งไว้นะคะ พยายามเมื่อใกล้ๆขอบแล้วเราก็พยายามนะคะ บังคับมือตัวเองนะคะ อย่าให้ออกนอกเส้นนะคะเป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆสีแดงของครูใกล้เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วจ้าเรามาดูอีกสีหนึ่งนะคะ สีน้ำเงินนะคะ ค่ะ สีน้ำเงิน ค่อยๆนะคะเด็กๆค่อยๆบังคับมือของตัวเองนะคะ ถ้าเราจุ่มน้ำรู้สึกว่าสีมันจางลงนะคะเราก็เติมสีเข้าไปใหม่ได้นะคะ ค่อยๆนะคะเด็กๆเวลาเราระบายสีต้องใจเย็นหน่อยนะคะ ค่ะของคุณครูก็ระบายสีเสร็จแล้วนะคะทั้ง3สี ค่ะ นี่ก็คือแม่สีของคุณครูนะคะเป็นยังไงบ้างคะสวยไหม ค่ะต่อจากนี้ไปเดี๋ยวคุณครูจะแนะนำการผสมสีนะคะ ค่ะเรามาดูการผสมสีกันนะคะระหว่างแม่สีสองสีด้วยกันนะคะก่อนอื่นเราจะระบายสีน้ำเงินก่อนนะคะ ค่ะเด็กๆการระบายก็เหมือนเดิมนะคะอย่าให้ออกนอกกรอบนะคะเด็กๆค่ะหลังจากนั้นนะคะก็ระบายสีเหลืองค่ะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็เอาสีน้ำเงินนะคะมาผสมกับสีเหลืองดูนะคะว่าเราจะได้เป็นสีอะไรนะคะเด็กๆ ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็เอาสีเหลืองนะคะ ระบายตรงนี้นะคะ พอระบายลงไปเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆเห็นหรือยังคะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาทันทีระหว่างการผสมสีน้ำเงินกับสีเหลืองทำให้เกิดเป็นสีใหม่นะคะ ค่ะเป็นสีอะไรคะ ค่ะก็จะได้เป็นสีเขียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าถ้าเราจะเอา สี เหลืองนะคะเอาสีเหลือง นะคะผสมกับสีแดงแล้วจะได้เป็นสีอะไร นะคะเรามาดูกันนะคะ ตรงนี้ก็ระบายเหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นเราก็ระบายสีแดงนะคะ ออกนอกกรอบนิดนึง ไม่เป็นไรนะคะ ค่ะ แล้วก็เราก็ระบายสีเหลืองตรงนี้นะคะ แล้วก็เราก็เอาสีแดงมาระบายลงบนนี้นะคะ เด็กๆลองดูนะคะว่าจะเกิดสีอะไรขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงไหม ค่ะ ก็เกิดสีใหม่แล้วนะคะ เป็นสีอะไรคะเด็กๆ แล้วก็เกิดเป็นสีใหม่แล้ว ก็เป็นสีส้มนั่นเองนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ การผสมสีระหว่างแม่สีสองสีก็จะทำให้เกิดสีใหม่ขึ้น ค่ะ ของครูนะคะ ก็สีน้ำเงินผสมกับสีเหลืองก็ทำให้เกิดเป็นสีใหม่ก็คือสีเขียวนั่นเอง สีเหลืองผสมสีกับสีแดงก็จะทำให้เกิดเป็นสีส้ม เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าการผสมสีนี้สนุกแค่ไหน หากเด็กๆอยากจะทำผลงานศิลปะสร้างสรรค์การผสมสีจากแม่สีต่างๆ ลงในกระดาษ A4 ก็เด็กๆก็สามารถทำได้นะคะ และอย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชมกันบ้างนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูพี่ไก่ขอจบการเรียนการสอนสำหรับการผสมสีในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ